สวัสดีค่ะ ครูใจกวางตอบคำถามเกี่ยวกับนิมิตนะคะ บางท่านนะคะนั่งสมาธิไปนะคะ เกิดความรู้สึกว่าตัวหมุนนะคะ หมุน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 ตัวจะระเบิดตัวจะออกจากร่าง บางคนมองเห็นภาพนิมิตนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยระลึกชาติย้อนอดีตนะคะ หรือบางคนได้ยินเสียง หรือบางคนเห็นแสงสีขาว เห็นปราสาทเห็นวิมานนะคะ ก็ในหลักนะคะให้ทุกให้ทุกท่านรู้เลยค่ะว่า พอเวลาที่เราเห็นเนี่ย จิตเราเนี่ยไปอยู่กับสิ่งเหล่านั้นแล้วใช่ไหมคะ สมมุติคุณได้ยินเสียงอะปุ๊บคุณก็จะจินตนาการไปต่อเลยว่า อุ๊ยเสียงอะไรอะใครมาบอกอะไรเราหรือเปล่า หรือว่าเวลาคุณเห็นภาพใช่ไหมคะ อุ๊ยภาพอะไรอะ อ่ามันหมายความว่าอะไรหรือเปล่า มันจะมีเหตุอะไรขึ้นหรือเปล่า ในภาษาของธรรมะเนี่ยเขาเรียกว่านิมิตมาร บางครั้งเป็นนิมิตนิมิตของเทพพรหมเทวดาเนี่ยค่ะ มาร่วมอนุโมทนามาบอกเหตุก็มี แต่สิ่งเหล่านี้นะคะ จะดึงจิตจริงไหมคะ จะจะดึงจิตให้คุณออกจากสมาธิ เนี่ยเขาเรียกว่าขัดขวางใช่ไหมคะ มารก็คือสิ่งสกัดกั้น เอ๊ะ แล้วเราทำยังไงล่ะ คุณฟังนะ นั่งสมาธิไปนะคะ ตัวเราจะหลุดจากร่างแล้ว หายใจแรงขึ้น ให้ดึงสติกลับมาที่ลมหายใจอาการหมุนคุณจะหยุดทันที เก็ตไหมคะ หรือว่ากำลังนั่งสมาธิไปเนี่ย คุณเห็นแสงสว่างว้าว โอ้ สวยจังอะแสงอะไร ให้รู้ตัวเลยว่า มันเป็นนิมิตที่จะดึงเราเนี่ยออกจากเส้นทาง หน้าที่คือคุณดึงกลับมา ที่ลมหายใจหายใจให้แรงขึ้นหน่อยค่ะ เป็นการดึงสติเก็ตไหมคะ ทีนี้นะคะ เป็นว่าเราเข้าใจตรงกันนะคะ ทุกท่าน คลิปนี้ครูใจกวางจะอัดทีเดียว พอเวลาที่ใครบอกว่าครูคะได้ยินเสียงค่ะ ครูคะเห็นภาพค่ะ ครูคะมีอาการตัวสั่นตัวลอยค่ะ มันจะเกิดหมดแล้วค่ะ บางคนขนลุกปิติน้ำตาไหล ถ้าสมมุติเราฝึกไปเนี่ย เรามีอาการน้ำตาไหลขนลุกขนพองเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าจิตเราอิ่ม มันมีปิตินะคะ ทีเนี้ยมันจะเกิดเยอะมาก ซึ่งเรื่องของจิตเป็นเรื่องที่ลึกมาก แล้วเราทำยังไง คุณช่วยพิมพ์ให้หน่อยนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น กลับมาที่ลมหายใจ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น กลับมาที่ลมหายใจ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น กลับมาที่ลมหายใจ หายใจแรงขึ้นหน่อย เห็นไหมคะ พอคุณเห็นปุ๊บตอนนี้คุณก็จะแต่งแบบเขาเรียกว่าคิดฟุ้งซ่านต่อว่ามันคืออะไรอ่ะเขามาบอกอะไรหรือเปล่าใช่ไหมคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกลับมาที่ลมหายใจ เพราะสิ่งนั้นทำให้เราหลุดเส้นทางกลับมาที่ลมหายใจค่ะ อนุโมทนาค่ะ